สวัสดีครับ FC แฟนช่อง100ทรัพย์นำโชค วันนี้ไม่ได้ไปหาตัวเลขเนาะวันนี้มาเที่ยวชมดอกไม้สวยๆ ที่โรงเรียนหนองแวงวิทยาคมตำบลผักไหมอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ชมกันสดๆเลยวันนี้ไลฟ์สดกัน ดูดอกไม้สวยๆ เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ แชร์ส่งต่อเป็นความรู้เป็นความสวยงามเนาะสดๆ ที่โรงเรียนบ้านหนองแวง โรงเรียนหนองแวง โรงเรียนหนองแวง วิทยาคม ตำบลผักไหม อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศสดๆ ชมดอกคอสมอส ชมดอกไม้สดๆกันเลยครับ ไปชมกันสดๆเนาะ วันนี้ขออนุญาตกับน้องๆเนาะ
ค่ะ
โรงเรียนอะไรนะเนี่ย
โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม
โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม
ใช่ค่ะ
อยู่บ้านหนองแวง
ใช่ค่ะ
ตำบลผักไหม
ตำบลผักไหมอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อยากทราบว่าดอกไม้ที่สวยๆตรงนี้มันเป็นดอกอะไรครับ
ดอกคอสมอสค่ะ
ดอกคอสมอส
มีหลายสีค่ะ
มีหลายสีสวย
สวยงามมาก
สวยงามมาก
มาถ่ายรูปด้วยกันเยอะๆนะคะ
มาถ่ายรูปด้วยกัน มาเช็คอินที่นี่ได้นะ
ได้ค่ะ
ชมได้ทุกวันเนาะ
ได้ทุกวันค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์แล้วก่อน
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ก่อนที่จะปลูกดอกไม้ตรงนี้เขาปลูกอะไรก่อนครับ
ข้าวค่ะ
ปลูกข้าวอ๋อปลูกข้าวเสร็จก็ปลูกดอกไม้พอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ปลูกดอกไม้เนาะพอดีดอกไม้นี่สวย เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปชมสวนดอกไม้ก่อนนะครับเนาะครับขอบคุณครับดอกไม้สวยๆเขาเรียกดอกคอสมอสเดี๋ยวแอดพาเดินดูรอบๆเนาะดูความสวยงามของดอกคอสมอสสวยมาก
กูไม่แบบ
สวยไหมครับคนละไลค์คนละแชร์เนาะ กดไลค์กดแชร์ ดูความสวยงามของดอกคอสมอส คนเขามาชมมาเช็คอินเรื่อยเลย ชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพไปด้วยก่อนนะ ไปก่อนนะครับชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพไปก่อน
ที่โรงเรียน
โรงเรียน ได้แล้วมาเซลฟี่ได้ ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะช่วงนี้ก็เรียนอะไรอย่างนี้แล้วน่าจะแบบช่วงเย็นนี่แหละ
ช่วงไหนที่เวลาไหนที่สวยที่สุด
หนูว่าน่าจะประมาณช่วงเย็นๆแสงจะส้มๆแต่อันนี้แดดแรง
ชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพไปก่อน เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเนาะเข้าไปข้างในกัน คนละไลค์คนละแชร์
ช่วงเย็นๆก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงเย็นกำลังจะสวยเลยค่ะ
นะคะน้องเขาให้ความรู้เนาะว่าช่วงเย็นๆนะคะจะมีคนมาถ่ายรูปเซลฟี่เยอะมากที่โรงเรียน
หนองแวงวิทยาคม
นะคะมาได้ตลอดเวลาเสาร์อาทิตย์ก็เปิด
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดค่ะ มีหอบ ตำบลผักไหมอำเภอศีขรภูมิค่ะ
ศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์
หอบก็มีนะคะ เป็นชานมค่ะ ก็เปิดเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ขอบคุณน้องนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะตอนเย็นอากาศมันจะดีเนาะ
อากาศมันจะดีมากตอนเย็น
ตอน ตอนนี้ตอนบ่ายมันจะร้อน แต่ร้อนก็
เราไปดูใกล้ๆกัน
อยู่ที่เวลาใครเวลามันเนาะ
มีหลายสี มีหลายสี ดูดีๆโอ้โหหน้ากล้องนี่สวยมากใครอยากจะมาถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ
ดู มีเขาว่ามีกี่สีนี้
หน้ากล้องนี่สวยมาก มีสีขาว
มี
สีแดง สีแดงนี่แดงสดเลยแดงแบบ
สวยมากเลย ดู
แดงออก แดงสดอ่ะ แล้วก็มีสีออกบานเย็นเนาะ
มันมีสีชมพูสีขาว
มันผสมกัน หลายสี
สีแดงสด สีบานเย็น หลายสีดอกไม้หลากสีเขาเรียกว่า
เป็นทุ่งหญ้เลยนะคะ
ดอกคอสมอสภาษาอังกฤษ
นั่งนาในทุ่งหญ้าคอสมอส
ทุ่งดอกไม้เขาเรียกทุ่งดอกไม้คอสมอส
โอ้ยดูนะคะ สวยมากเป็นทุ่งใหญ่เลยนะอุ้ยตรงนั้นยิ่งสวยดูไกลๆนะ
ดูไกลๆเดี๋ยวพาเดินเดินดูรอบๆก่อนเนาะดูสวยๆดอกไม้สวยๆ
นะก็คือ
นะ ดอกคอสมอสมีหลายสีด้วย อันนี้สดๆ สวยมาก วันนี้แอด
เด็กใหม่
ได้มาพา FC มาชมสวนดอกไม้ ที่โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ตำบลผักไหมอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ชมดอกไม้สวยๆกัน ชมดอกไม้สวยๆกันครับ วันนี้ผู้คนก็ขนาดร้อนๆกลางวันนะกลางวันคนยังมาดูเยอะๆดอกคอสมอส ทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอกคอสมอส เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อดอกคอสมอสเขาทำทางเดินให้คนชม ทำทางเดินให้คนเดินชมดอกไม้ ดอกคอสมอส ชมดอกไม้ชมดอกคอสมอส สวยมาก วันนี้มาชมสวนดอกไม้ ไม่ได้ไปหาตัวเลข ไม่ไปหาแนวทาง แนวทางมันไม่ค่อยมี แนวทางไม่มีเลย ไม่ได้ไปหา แนวทาง นี่มีคนดูเยอะไหมมีคนก็ชมปะนี่มีคนเข้าชม ดอกคอสมอสสวยๆมีหลายสี ดอกคอสมอสสวยๆมีหลากหลายสีเนาะ
แต่ถ่ายแบบธรรมชาติมันจะดูสวยนะ
อืม
เอาร่มไหม เอามา
เวลานั่งแล้วเวลาลุกเนี่ยถึงรู้ว่าเป็นผู้สูงอายุ แต่เวลาดูหนาแล้วมัน
มันไม่เหมือนเด็ก
วันนี้พามาชมสวนดอกไม้สวยๆ ดอกคอสมอส ที่โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม เดินดูเรื่อยๆ ดูดอกไม้สวยๆ ดูดอกไม้สวยๆ ตอนเย็นๆ กับตอนเช้าๆ คนจะมาเยอะ แต่ตอนเย็นคนจะมาเยอะ ก็จะมาเช็คอิน มาถ่ายรูป มาเซลฟี่กันเนาะ ถ้า FC ท่านดูแล้วก็อยากมาเซลฟี่ อยากมาถ่ายรูปก็มาได้เนาะ โรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยาคม มาได้ ทุกวันไม่มีวันหยุด มาชมดอกไม้สวยๆ ดอกคอสมอส สถานนี้แต่ก่อนที่จะมาปลูกดอกไม้ก็ เป็นที่ทำนา เป็นที่เรียนรู้ของนักเรียนที่นี่เนาะ เป็นที่เรียนรู้ของนักเรียนที่นี่ หลังจากทำนาเสร็จ เก็บเกี่ยวเสร็จ เขาก็ปลูกดอกไม้ เพื่อเป็นการเรียนรู้ของการศึกษาของนักเรียนกัน เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนักเรียน ให้คนอื่นเห็น เข้ามาชมมาดูผลงานของนักเรียนกันเนาะ ของนักเรียนโรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ทุ่งดอกไม้คอสมอส เดี๋ยวชม ให้นั่งชมก่อนนะ เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คนละไลค์คนละแชร์ เป็นเนาะ สดๆ บรรยากาศสดๆ ชมสวนดอกไม้สวยๆ บรรยากาศสดๆ ไม้สวยๆ แชร์ด้วยเด้อ แชร์ด้วย ให้คนอื่นเห็น
ถ้าเดินสองคนแล้วบ้านอะทำไง ครูจะว่ายังไง
บรรยากาศสดๆ เนาะ บรรยากาศสดๆ ชมสวนดอกไม้
อ๋อ
ชมสวนดอกไม้
ไหนยังไง นั่งหันหน้าเข้าหากัน
แล้วนี่ขนาดแดดๆ คนเขายังมาเซลฟี่กันเนาะ ตอนเช้ากับตอนเย็นคนจะมาเยอะเขาว่า
บ่ายโมง
ฮะ กี่โมงนี่เนาะ
นี่คือแดดบ่ายโมงกว่า
แดดบ่ายโมง
แต่เราก็ไม่ได้ย่อท้อ
พากันมาจากไหนเนาะนี่เนาะ
จากปราสาท
นี่แหละค่ะ
ฮะ
ปราสาท อำเภอปราสาทนี่แหละค่ะ
อำเภอปราสาทสุรินทร์นี่บอก
ใช่ค่ะ
อ๋อ รู้ว่าตรงนี้มาจากทางไหนเนาะครับ
ในเพจสุรินทร์นี่แหละค่ะ
เขาประชาสัมพันธ์ก็เลยมา
แต่วันนี้ 2-3 วันนี้ขึ้นฟีดเต็มเลยเนาะ ขึ้นฟีดในเพจเต็มเลยนะ ผมก็อยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้มา อยู่ตำบลติดกันเนี่ย วันเนี้ยมาก็ไลฟ์สดทางเฟซและทาง YouTube ซะหน่อย
ได้ไหม ร้อนค่ะ ร้อน
นี่คืออาคารโรงเรียนหนองแวงวิทยาคม เดี๋ยวว่าจะพาเดินดูรอบๆ เนาะ ดูรอบๆ บริเวณซะหน่อย เดินดูรอบๆ คนตอนนี้เดินยังไม่ได้ คนขวางทาง เดี๋ยวจะเดินรอบๆ ซะหน่อยเนาะ เดินดูรอบๆ
ท่ามกลางดอกไม้คอสมอสนะคะ ที่โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ตำบลผักไหม อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะคะ มาเยี่ยมชมดอกคอสมอส ให้ FC ได้ดู บรรยากาศ กับสวนดอกไม้กันนะคะ ใครที่อยากจะ
สวัสดีครับ FC บ๊ายบาย วันนี้อยู่กลางทุ่งดอกคอสมอส วันนี้อยู่กลางทุ่งดอกคอสมอสสวยๆเนาะ เดี๋ยวแอดจะพาเดินดูรอบๆ นี่รอบบริเวณ เดี๋ยวแอดพาเดินดูรอบๆเนาะ ดูรอบๆ สวยมากเลยรอบๆ เดินดูรอบๆบริเวณ ให้ดูสวยความสวยงามๆของดอกคอสมอส วันนี้ FC มาตกใจนะ 100 ทรัพย์นำโชคทำไมต้องมาเที่ยวสวนดอก วันนี้ไปหาแนวทางไม่ได้ เลยให้ FC มาดูดอกไม้สวยๆ วันนี้แอดไปหาแนวทางไม่ได้ เลยพา FC มาดูดอกไม้สวยๆ ดอกคอสมอสที่โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ตำบลผักไหมอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เขาเรียกว่าดอกคอสมอส เคยเห็นไหมเนาะ เราเดินดูรอบๆ ช่วงนี้เขาดังนะที่เนี่ย ใครมีโอกาสมาก็มาก่อนที่ดอกจะแห้งเหี่ยวไปเนาะ ตอนนี้กำลังบานสะพรั่งเลย ดอกคอสมอสกำลังบานสะพรั่งเลย ดอกคอสมอสกำลังบานสะพรั่งเลย ดอกคอสมอสกำลังบานสะพรั่ง
กลับเดือน เมษา มาอยู่ 6 เดือน เพราะว่าเกษียณแล้วก็เลยได้พักผ่อน แต่ไม่ได้พักผ่อนเราคือว่า ที่เสียทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะโฆษณาให้ใน TikTok
เนาะ เดี๋ยวแอดจะให้ดู ชมดอกไม้กัน ต้นดอกไม้กันดีกว่าเนาะ ลงได้นะตรงนี้เนาะ ลงได้ เดี๋ยวอันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC 100 ทรัพย์นำโชค วันนี้มาที่สวนดอกไม้คอสมอส สวนดอกไม้คอสมอส โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ชมดอกไม้สวยๆ วันนี้แอดท่ามกลางสวนดอกไม้สวยๆ เลยมาไลฟ์สด ทำการไลฟ์สดให้ FC เพื่อประชาสัมพันธ์ให้การมาเที่ยวชม การเที่ยวชมดอกไม้สวยๆ ของโรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ตำบลผักไหม อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ชมดอกไม้สวยๆ กันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ FC แฟนช่องร้อยทรัพย์นำโชค เลขเด็ดนำโชค วันนี้แอดไม่ได้ไปหาตัวเลข วันนี้แอดมาหาดอกไม้สวยๆ ฝาก FC เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนในการปลูกดอกไม้สวยๆ ของโรงเรียนบ้านหนองแวงวิทยาคมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะ อ่ะ ชมดอกไม้สวยๆ กัน ชมดอกไม้สวยๆ กัน สวยไหมครับ ชมดอกไม้สวยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ เป็นกำลังใจ ส่งความสิ่งที่เห็นให้คนอื่นไป หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง ครับ สวัสดีครับ เนาะ ชมดอกไม้สวยๆ รอบสถานที่แล้ว แอดก็จะขอลงไลฟ์ ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ขอขอบคุณในทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาชมเนาะ ขอขอบคุณทุกๆ ท่าน แอดขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ ขอจบการไลฟ์สดกับดอกไม้สวยๆ เพียงแค่นี้เนาะ สำหรับคลิปไลฟ์สดครั้งนี้ สวัสดีครับ สำหรับไลฟ์สดครั้งนี้ สวัสดีครับ